โอเคครับผมฝั่งนี้เราก็จะฉีดน้ำยาลงเหมือนกันนะครับ
Okay.
เราก็จะทำครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพื่อนๆครับ
Okay. Yeah.
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับ somtawin Style by อาร์ทนะครับผมวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไปทำน้ำยาเคลือบเงารถนะครับผมน้ำยาตัวนี้นะครับผมก็จะทำให้รถของเรานะครับผมกลับมาเงางามวิบวับนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ โอเคนี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆครับผม อุปกรณ์ของเรานะครับผมที่เราจะเอามาทำเป็นน้ำยาเคลือบเงารถนะครับก็จะมี ดาวนี่นะครับผมหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็ oil นะครับผม baby oil นะครับสีไหนก็ได้นะครับผมที่เราซื้อได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี หัวจุกฟ็อกซี่นะครับ แล้วก็มีขวดโค้กนะครับแล้วก็มีกรรไกรนะครับผมนี่นะครับแล้วก็มีผ้าไมโครนะครับผมเอาไว้ขัดเงารถนะครับแล้วก็มีกล้วยนะครับแล้วก็มีภาชนะใส่น้ำยาของเรานะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราไปลงมือทำด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปนะครับผมเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ห้าช้อนนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็ใส่ baby oil ลงไปนะครับสีอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ baby oil ใส่ลงไปสามช้อนนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะทำการคนนะครับคนให้น้ำยาเข้ากันนะครับเพื่อนๆครับ
Okay.
โอ้หอมมากๆเลยนะครับผมน้ำยาเคลือบเงารถของเรานะครับ หอมน่ากินจังเลยนะครับเพื่อนๆ แทบจะอดใจไม่ไหวเลยนะครับถ้าเป็นอาหารนี่ผมกินแล้วนะครับผม คนให้เข้ากันนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ จะ เอาใส่ขวดนะครับ โอ้เดี๋ยวผมเอา ฉลากโค้กนี่ออกก่อนนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นน้ำยานะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะเอาน้ำยาใส่ขวดของเรานะครับ นี่นะครับ โอเคครับเราก็มาเขย่าอีกทีนึงนะครับผมเพื่อให้น้ำยามันเข้ากันนะครับ เขย่านานๆหน่อยนะครับ นี่นะครับสีน้ำยาของเราก็จะเป็นสีชมพูนะครับผม นี่นะครับขวดน้ำยาของเรานะครับ เขย่านานๆหน่อยนะครับผมให้มันเข้ากันนะครับน้ำยาของเรา โอเคครับผมถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำด้วยกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมที่เราจะลงน้ำยาเคลือบเงารถนะครับผมเราก็ต้องล้างรถก่อนนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เราก็ต้องล้างเอาเศษฝุ่นออกก่อนนะครับเพื่อนๆครับ บางทีอาจจะมีเศษฝุ่นเศษทรายนะครับผมเศษดินนะครับผม เวลาที่เราขัดเงาแล้วอาจจะไปโดนสีรถของเรานะครับผม ทำให้เกิดรอยขนแมวได้นะครับเพื่อนๆครับ เราก็จะทำการล้างให้ทั่วคันเลยนะครับเพื่อนๆครับผม จากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ ใช้ผ้าหมาดๆนะครับผมซับน้ำออกให้หมดนะครับเพื่อนๆครับ โอเคนี่นะครับผมหลังจากที่เราใช้น้ำล้างรถของเราจนแห้งแล้วนะครับผมเราก็จะทำการแบ่งครึ่งนะครับผมเพื่อว่าให้เพื่อนๆจะได้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับก็จะแบ่งครึ่งนะครับ นี่นะครับ แบ่งครึ่งไว้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาขัดฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆครับผมว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่าน้ำยาเคลือบเงาของเรานะครับผมจะทำให้รถของเรานะครับกลับมาเงาวิบวับจริงหรือเปล่านะครับผมด้วยน้ำมันออยล์นะครับผมแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ
Okay.
เราก็ทำการฉีดเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำยาตัวนี้ก็จะไม่ทำลายสีรถนะครับผมเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ จะถนอมสีรถนะครับ แล้วก็น้ำมันออยล์นะครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะเช็ดด้วยผ้าไมโครนะครับผมเช็ดเคลือบก่อนนะครับรอบแรกนะครับ วิธีเช็ดเคลือบเงาก็นะครับผมเช็ดให้เป็นวงกลมนะครับ นี่นะครับ เวลาที่เราเช็ดเคลือบเงานะครับผมเราอย่าเช็ดในขณะที่รถตากแดดนะครับผมหรือว่ารถของเรามีความร้อนสูงนะครับสีรถของเรามีอุณหภูมิสูงแบบนี้เป็นต้นนะครับผมห้ามเคลือบเงาเป็นเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆครับ เราก็เช็ดให้เป็นวงกลมนะครับ นี่นะครับผมหลังจากนั้นเราจะทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับผมเราก็จะมาลงเงาด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ โหนี่นะครับผมขนาดยังไม่ได้ลงเงาเลยนะครับรถของเรานะครับผมก็สีเงางามเลยนะครับวิบปั๊บเลยนะครับผมถ้ายังไงนะครับปล่อยไว้สักห้านาทีนะครับผมหลังจากที่เราลงเคลือบไว้แล้วนะครับเราก็จะมาขัดเงาอีกรอบนึงนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมก็ผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับผมเราก็จะมาใช้เครื่องขัดด้วยกันนะครับนี่นะครับเครื่องขัดของเรานะครับผมตั้งค่าในรอบที่ต่ำนะครับผมแล้วก็ใช้ผ้าขนแกะนะครับผม แปะลงไปนะครับในเครื่องขัดของเรานะครับ โอเคครับผมเราก็จะมาทำการขัดด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมเรามาสังเกตได้นะครับผม นี่นะครับ นี่ที่เป็นสีรุ้งนะครับผมก็จะเป็น ข้างฝั่งที่เราขัดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับผมนี่นะครับความเงางามก็จะแตกต่างกันนะครับ ใครที่ไม่มีเครื่องขัดนะครับผมก็สามารถใช้ผ้าไมโครขัดได้นะครับผมด้วยการขัดเป็นวงกลมนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับผมเราก็จะมาขัดต่อไปนะครับ ตรงเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมเราต้องยกขึ้นนะครับ ห้ามขัดกลบเหลี่ยมนะครับผมนี่นะครับ
Okay.
ตรงเหลี่ยมแบบนี้เราต้องมาขัดฝั่งทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับห้ามขัดแบบทาบเหลี่ยมลงมาเลยแบบนี้ไม่ได้นะครับผมจะทำให้เหลี่ยมของเรานะครับผมลบหายไปนะครับรถของเราก็จะไม่สวยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเงางามนะครับผมผมก็ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดึงผ้าเทปกาวออกนะครับผมว่าฝั่งที่ขัดแล้วกับฝั่งที่ยังไม่ขัดนะครับผมจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอเคนี่นะครับผม มองเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับผมฝั่งนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ที่ขัดแล้วนะครับผมด้วยน้ำยาจากของใช้ภายในบ้านของเรานะครับผมนี่นะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นขีดลงมาเลยนะครับผมฝั่งนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับผมฝั่งนี้ยังไม่ได้ลงน้ำยาด้วยนะครับโอเคนี่นะครับผมคนละฝั่งเลยนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมน้ำยาของเรานะครับผมถือว่ามีคุณภาพนะครับ นี่นะครับสามารถขัดรถของเราได้เงางามวิบปั๊บเลยนะครับผมใครที่ไม่มีเครื่องขัดนะครับผมก็สามารถขัดด้วยผ้าไมโครก็ได้นะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับโอเคครับผมฝั่งนี้เราก็จะฉีดน้ำยาลงเหมือนกันนะครับ เราก็จะทำครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพื่อนๆครับ จากนั้นนะครับผมเราก็เช็ดด้วยผ้าแห้งนะครับผมเคลือบน้ำยาไว้นะครับสักห้านาทีนะครับผมเราก็จะมาลงเงาด้วยกันนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับผมนี่นะครับผมหลังจากที่เราขัดเงาเรียบร้อยแล้วนะครับผมรถของเรานะครับก็กลับมาเงางามวิบวับเลยนะครับนี่นะครับโอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สุดยอดเลยนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมทำไว้ใช้นะครับผมไม่ได้โม้เป็นไงบ้างครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมน้ำยาเคลือบเงารถของเรานะครับทำให้รถของเรากลับมาเงางามวิบวับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมสวัสดีครับ